เอาขอไปตู้นี้
ลงห้วยเกิ้งเดี๋ยวโทรบอกพ่อไปรับ
อยู่สุดท้าย
กับอาร์ตี้เด้อ
เอาขอเขียนไปได้เอาหมูตู้
คนหลายอยู่เด้อ
หลายเดี๋ยวนี้หลายคนเยอะมาดานี่หลาย
เขาไปเขาดาวกรุงเทพเนาะ
นี่ฉันก็สิมาคืนรถ
พี่มาร์คดูที่นั่งอยู่ตรงอันนั้นนะ
ป้าคุณก็จะมาแบบ
กระจกมันจะเขียนเลขไว้อยู่
ไปขึ้นอยู่ที่บ้านได้ เขาจอดห้วยเกิ้งอยู่ เพราะเราจองได้ที่นั่งอยู่แล้ว
อ๋อมาไปเนี่ยเนี่ย
คันที่3คันที่4มันถึงอยู่หรอ มันมีแต่3 4อะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอ
สถานีวงบัวอยู่ที่นี่สถานี
อ๋อ อันนี้8แล้ว
ก่อนลงจากเขารถจอดได้ขอและสัมภาระ
8 9 10 11
ให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ผมก็จอดที่ทาง ขึ้นรถเร็ว
โต๊ะ
เป็นรถของรถไฟสถานีเวียงจันทร์ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
อาร์ตี้อาร์ตี้เอาน้องด้วยนี่
โต๊ะโต๊ะโอ้ยขอโทษ
เอามันดีจะได้เปล่า
ไกลก็ไม่เป็นไรหรอก
ไปดูจ้ะ
เพราะว่ามันมีไฟอยู่ป้าคนขึ้นหลายหลายจ้าสถานีนี่คนขึ้นหลายแห้ง แต่ว่าเพิ่นก็จอดห้วยเกิ้งอยู่เด้จ้าแต่ว่าที่นี่ เฮาบ่ได้เบิ่งน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเป็นคนนั่น จองตั๋วในแอปเนาะจ้ะ สาวไทบ้านก็เลยเป็นคนไปบอกกันไปถามในสถานีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยว่า เพิ่นอยู่ห้วยเกิ้งก็ได้ นั่นไงตู้แอร์น่ะนั่น ถ้าสมมุติตู้แอร์คือเอนได้ ไหนพี่อานนท์ไหนพี่มาร์กอะ จ๊ะเอ จ๊ะเอ bye bye
มันจะมีตู้น้ำก่อน
นั่นตู้นอนอยู่ตรงนู้น ตู้นอนจะแพง
อันนี้ล่ะ
อันนี้พี่มาร์ค พี่มาร์คมีคนนั่งด้วยอยู่เป็นผู้หญิง
ผู้ชายเหรอ
พี่อานนท์จะร้องไห้แล้ว
รถที่นี่ออกสถานีวงบัวอยู่รถที่รับส่งผู้โดยสารสถานีห้วยเกิ้งนอนสาม
น่ะเห็นไหม สถานีห้วยเกิ้งเห็นไหมเขาบอกอยู่
ไม่ตกหรอกเห็นแล้ว
ตกก็ไม่เป็นไรหรอก
ก็กลิ้งลงนอนลงไปเลย
เออ ไปเลี้ยงวัว กลางวันเขาเจ้าเลี้ยงวัว
เขาจะออกรถไฟตอนไหนอ่ะ
ก็นี่แหละเขาจอด1 นาที พี่น้องเป็นพี่น้องที่รักกันมาก
ไม่ต้องร้องไห้นะ ไม่ต้อง
พี่น้องที่รักกันมาก พี่กลับก่อน เพราะว่าพี่ต้องไปหาแฟนไปเคาน์ดาวน์กับแฟนที่กรุงเทพ ไอคอนสยาม น้องมาร์คสุดหล่อ โอ้ยมาร์คกับไอ้เฮนนี่อ่ะมันหน้าคล้ายๆกันว่ะ
ใช่พี่อานนท์ระวังนะ
มันต้องเป็น แฟนกัน มันต้องได้แต่งงานกันแน่ๆ
อืม
<laughs> หน้ามันเหมือนกันน่ะ นี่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 
นี่ อันนี้ตู้
นี่ไง นี่ไงตู้ที่น้าบอกเนี่ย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 โยก ที่มันเอนได้เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเถอะวะ เดี๋ยวเถอะวะ
นี่ ตู้ที่มันเอนได้ที่น้าบอกอ่ะ
ไปเราไปกันเถอะ
พระเจ้าจะไปปล่อยคันนี้แล้วทีเนี้ย เจ้าจะส่งของไปประเทศลาว
แอบเศร้าอ่ะ นะแม่นะ
น่าเสียดายตรงที่ว่าแม่หนูกำลังมาเลยแต่พี่มาร์คกำลังไป
เออ นั่นแหละ
เนาะ
นี่ ชื่อมาร์คน้อยแล้ว
มา
<laughs>
ไม่ใช่ก็จินร้องไห้แล้วเหรอ
น้องสาวกับพี่สาวอุตส่าห์สิลงมาพ้อหลานบ่ทันเลยจ้าเขาต้องขึ้นไปหา แฟนไปเคาน์ดาวน์กับแฟนอยู่กรุงเทพเด้อจ้า แต่ก็เหลือหลานชายอีกคนหนึ่งอยู่ กับแม่เขาเนาะค่ะเนาะ แล้วจ้ามาคนเดียว มาจักคนล่ะนี่มาส่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาส่ง10คน4 5 6 7 8 9 10โอ้ มาส่ง10คน ไปกรุงเทพคนเดียวแต่คนมาส่ง10คนนะคะ <laughs> แต่ว่าคนรอคนนั่นคนลาอยู่บ้านก็หลายคนอยู่จ้า อู้บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
รถเขาส่งน้ำมัน
แม่ดูนี่
ฮะ
อันนี้นี่เนี่ย
ดูอะไร ให้ดูอะไรล่ะ
อันนี้เป็นอะไร
ไหนตรงไหนเป็นอะไร อ๋อเป็นตู้สำหรับเจ้าหน้าที่ไงเจ้าหน้าที่ก็จะนอนอยู่ที่นี่ ใจไหม หนูอยากไปเป็นเจ้าหน้าที่บ่ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณเสด็จพ่อร.5นะคะที่ทำให้เรามีการรถไฟเนาะ